สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นบันได favero assioma เป็นรุ่น Duo นะครับ เวลาเปิดกล่องมาก็จะเป็นกล่องจากนอกมาเป็นกล่องกระดาษ แล้วก็มีหุ้มมาเป็นซองฝาปิดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในของ favero กันนะครับ ตัวนี้จะเป็นของอิตาลีซึ่งเขาเอาบันไดของ บันไดไปแปลงสแกนอีกทีนะครับ ก็จะเป็นบันไดซึ่งจะมีวัตต์ทั้งซ้ายทั้งขวาแบบนี้ แล้ว cleat ก็สามารถใช้ของ Look ก็ได้นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ภายในก็ประมาณนี้เลย ก็จะมีคู่มือ ครั้งแรกก็อย่าลืมโหลด แล้วก็เข้าไป calibrate ในแอปนะครับ ซึ่งเนี่ยตัว cleat เนี่ยเขาจะเป็นของ Xpedo ซึ่งเวลาสึกแล้วไม่จำเป็นต้องหาของ Xpedo นะครับ สามารถใช้ของ Look ได้เลย แล้วก็เลือกสีสีเทา สีดำอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีอุปกรณ์ขัน มีแบตเตอรี่ charger นะครับเนี่ยมี charger อยู่ข้างใน นี่ทรงแบบนี้ของ charger เขาเป็นดูโอ การชาร์จก็เสียบปลั๊กชาร์จแล้วก็เป็นระบบแม่เหล็กนะครับ จะมีขั้วแบบนี้ทั้งซ้ายทั้งขวา ไม่ต้องติดแผ่น calibrate ใดๆทั้งสิ้นแล้วนะครับ รุ่นใหม่ก็มีเซ็นเซอร์อยู่ภายใน unit เขาเลย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่นิยมมาก เพราะว่าสามารถวัดได้เป็น real time แบบ Duo ได้ การวัดค่อนข้างจะเสถียรมากนะครับ ก็ประมาณนี้เป็นบันไดของ favero assioma นะครับ ฝากสวัสดีทุกท่านนะครับ ตามในร้าน OKK Bike Line ID ก็ OKKBIKE เบอร์โทรศัพท์ 0840264470 ครับ สวัสดีครับ